คุณผู้ชมครับขยับมาต่อกันที่บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดนะครับได้เฟ้นหาสุดยอด Startup สายสุขภาพครับที่ตอบโจทย์และโดนใจที่สุดเพื่อชิงเงินรางวัลสนับสนุนธุรกิจสูงสุดถึง สองแสน บาท กับโครงการ LION Health Startup Business Contest นะครับโดยผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ตกเป็นของทีมพรปัญญาครับ บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดจัดประกวดโครงการ LION Health Startup Business Contest เฟ้นหาสุดยอดแผนพัฒนาธุรกิจเกี่ยวกับสินค้า บริการ หรือเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพจาก Startup ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้าแสนเก้าหมื่น บาท โดยทีมที่ชนะเลิศจะได้รับโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ต่อยอดธุรกิจร่วมกับไลออนประเทศไทย ซึ่งแผนธุรกิจปลาทูแท่ง อบกรอบแคลเซียม สกัดจากก้างปลาทู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทีมพรปัญญาได้รับรางวัลชนะเลิศ
ไลออนประเทศไทยจำกัดตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าสู่ตลาดของสัตว์เลี้ยงนะคะอาหารสัตว์แล้วก็เลยมองว่าเอ๊ะธุรกิจตัวนี้มีโอกาสที่เราจะมานำไปต่อยอดธุรกิจร่วมกันต่อไป
ก็ขอบคุณบริษัทไลออนค่ะที่ให้โอกาสสตาร์ทอัพรายเล็กๆแบบพวกหนูให้มีโอกาสเติบโตในตลาดแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวพัฒนาแบบก้าวกระโดดในในสายธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะ
ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งตกเป็นของทีม Talk to Peach และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองคือทีมธรรมรักษา